สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำก้อยเนื้ออีกแล้วครับ ก้อยเนื้อซ่าเนื้อนะครับเดี๋ยวคนนี้นะครับ ซ่าเนื้อก้อยเนื้ออีกแล้วนะครับ <laughs> ซ่าก้อยเนื้อซ่าเนื้อนะครับ นี่เราเตรียมไว้แล้วครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องในเนาะ มีเครื่องในมีเนื้อนะครับเนื้อแดงนี่ อันนี้ก็จะเป็นตับ <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่ก็เป็นขี้เพี้ยนะครับ นี่ มีหมดนะครับ มีไส้ มีอะไรครบหมดครับ เดี๋ยวจะซอยเนื้อนะครับ ซอยชิ้นเล็กๆบางๆนะครับ อันนี้ซื้อมา2 กิโลนะครับวันนี้นะเนื้อทั้งเครื่องใน2 กิโล ต้องซอยหนานะครับซอยบางๆนะครับ บางๆนะครับ เราซอยเสร็จแล้วนี่ครับ นี่ครับเราซอยเสร็จนะครับ แล้วก็นำเครื่องในเนี่ยนะครับ เราก็จะนำเครื่องในนี้ไปต้มนะครับ นะครับทั้งตับทั้ง นี่นะครับ เราจะไปต้มให้สุกก่อนนะครับแล้วก็จะมาซอยนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องในเราต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำมา ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ นี้เราก็จะซอยเหมือนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ซอยเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตะไคร้นะครับ ต้นตะไคร้นะครับเราก็ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องในที่เราซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไป ผสมกับเนื้อนะครับเนาะ <laughs> อันนี้เราก็ใส่ เครื่องปรุงนะครับในเนื้อครับ เครื่องปรุงนี้ก็จะมี หอมขาวนะครับ มีพริกมีเกลือแล้วก็มีมะแขวนนะครับ เราก็มาโขลกพร้อมกันนะครับนะครับ อันนี้คือน้ำชุบนะครับน้ำชุบนี่ก็จะเป็นน้ำ ขี้เพี้ยนะครับขี้เพี้ยของวัวนะครับน้ำขี้เพี้ยนะครับ ขี้เพี้ยอ่อน <laughs> เราต้มให้สุกกันนะครับต้มจนเดือดแล้วนะครับแล้วก็มาผสมกับเครื่องปรุงนะครับ ก็คนนะครับ ในนี้ก็จะมี เครื่องในที่เราซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เครื่องในเข้าไปนะครับ เครื่องปรุงก็บอกเมื่อกี้นะครับจะมีมะแขวนมีหอมขาว มีพริกมีเกลือผงปรุงรสนะครับแล้วก็ใส่ไปนะครับ จากนั้นแล้วก็ใส่เนื้อที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ นี่ครับ เอาเนื้อไปคนให้เข้ากับเครื่องปรุง นั้นก็คนนะครับ คนเนื้อเครื่องปรุงให้เข้าด้วยกันนะครับ คนให้ทั่วเลยนะครับ จนเนื้อกับเครื่องปรุงเข้าด้วยกันแล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็เติม เลือดครับ เติมเลือดก็คนเลย นี่ครับ นี่เข้ากันให้หมดเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ยกลิ่นหอมมากกลิ่นหอมน่ากินมากเลยนะครับ ซ่าเนื้อก้อยเนื้อขม ซ่าขมนะครับ สำหรับคนที่ชอบขมก็เติมนี้ลงไปนะครับ น้ำดีนะครับ น้ำดีต้มเรียบร้อยแล้วนะครับใครก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เติมไปถุงหนึ่งนะครับ น้ำดีต้มนี่นะครับครับ หลังจากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับที่เราซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ขอบคุณเลยนะครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับ พร้อมที่นำไปรับประทานแล้วนะครับนี่นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อก่อนจะทานต้องไปคั่วให้สุกก่อนนะครับ ไม่แนะนำให้กินดิบเนาะขอให้กินสุกนะครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าซ่าเนี้ยหรือก้อยเนี้ยนะครับ พร้อมจะไปรับประทานแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ